ผมเกิดและโตอย่างยากจนในอาคารสงเคราะห์ที่อยู่อาศัยสำหรับคนมีรายได้น้อยในย่านบรุกลินนิวยอร์กผมได้ยินคนพูดคำว่าไม่กับผมมากกว่าคำว่าได้เสียอีกแต่ผมไม่ยอมให้เหตุการณ์เหล่านั้นมาหยุดยั้งผมจากการสร้างร้านสาขาที่ใหญ่เป็นอันดับห้าของโลกปัจจุบันผมติดอันดับที่สองร้อยสามสิบสองของบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในอเมริกาด้วยมูลค่าทรัพย์สิน สองจุดเก้า ร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ ผมเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ในครอบครัวที่ไม่ได้มีเงินมากนักแม่ของผมทำงานเป็นพนักงานต้อนรับส่วนพ่อเป็นทหารผ่านศึกที่มาทำงานขับรถส่งของพวกเขาเรียนไม่จบมหาลัยแต่พวกเขาก็ทำงานอย่างหนักเพื่อครอบครัวพวกเขารักงานที่ทำผมไม่รู้เลยว่าพวกเขาเคยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบ้างไหมในตอนนั้นเองที่พ่อของผมทำงานแล้วเกิดบาดเจ็บข้อเท้าแตกช่วงเวลานั้นเรียกได้ว่าอยู่ในจุดต่ำสุดของชีวิตเลยล่ะเราเหลือเงินเพียงน้อยนิดในกระเป๋าที่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลซึ่งทำให้เรามีรายได้ประทังชีวิตเพียงวันต่อวันมันยากเหลือเกินที่ผมต้องเห็นคนทำงานหนักจะต้องสู้ชีวิตเพื่ออยู่รอดผมสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องนี้กับใครอีก คนส่วนใหญ่เริ่มทำงานครั้งแรกเมื่ออายุ สิบแปด ปี แต่ผมเริ่มทำงานครั้งแรกตั้งแต่อายุ สิบสอง ผมขายหนังสือพิมพ์และทำงานในร้านคาเฟ่แถวบ้าน ผมไม่ค่อยจะใช้ชีวิตวัยเด็กอย่างสนุกสนานเหมือนคนอื่นสักเท่าไหร่ ยกเว้นก็แต่ตอนที่เล่นกีฬา ผมไม่ใช่คนเรียนเก่งที่จะได้เกรด เอ ทุกตัว หรือเป็นคนที่จะถูกโหวตให้เป็นหัวหน้า แต่บอกได้เลยว่าถ้าเป็นเรื่องอเมริกันฟุตบอลต้องยกให้ผมเลยล่ะมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเลิกกังวลถึงสิ่งต่างๆ แล้วก็สนุกสนานกับสิ่งที่ผมชอบ ผมฝึกฝนอย่างหนักจนได้รับทุนการศึกษาสำหรับเรียนต่อในมหาวิทยาลัย Northern Michigan ซึ่งทำให้ผมได้กลายเป็นคนแรกในครอบครัวที่ได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัย ผมรู้อยู่แล้วว่าผมคงไม่ได้เป็นนักกีฬามืออาชีพ แต่ผมรู้ว่าผมอยากศึกษาต่อ ผมตั้งใจอย่างมากและกลายเป็นคนแรกในครอบครัวที่เรียนจบมหาวิทยาลัย ผมทำงานหลากหลายงานและตั้งใจจะไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ ตอนที่ผมอายุ ยี่สิบหก ปี ผมได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองประธานฝ่ายขายในบริษัทเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านจากสวีเดน ถ้าใครคิดว่าคืออีเกีย บอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ ซึ่งสำหรับใครหลายคนคงคิดว่าสิ่งนี้แหละที่เรียกว่าความสำเร็จ ผมหมายถึงคนอายุเท่าผมในตอนนั้น ถ้าได้เลื่อนขั้นเป็นรองประธานฝ่ายขาย มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่นี่ไม่ใช่ความสำเร็จสำหรับผม ผมไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขหรือว่าชีวิตถูกเติมเต็ม จนกระทั่งผมพบกับร้านเล็กๆร้านหนึ่งที่มีเครื่องกลขนาดใหญ่จากบริษัทของผมวางอยู่ นั่นก็คือเครื่องทำกาแฟ ในตอนนั้นเองเจ้าของร้านทั้งสองกำลังขายทั้งเมล็ดกาแฟ ชา เครื่องเทศ รวมถึงเครื่องทำกาแฟและอุปกรณ์สารพัดชนิด จากนั้นผมก็เริ่มหลงใหลในสิ่งง่ายๆธรรมดาอย่างกาแฟ ใช่แล้วกาแฟนั่นแหละ ลองคิดดูสิว่าสมัยนั้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กาแฟยังคงเป็นเครื่องดื่มที่ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมาก แค่ดื่มในวันทำงานให้รู้สึกกระปรี้กระเป๋าเท่านั้นเอง ผมรู้ในตอนนั้นเลยว่านี่แหละคือสิ่งที่ใช่สำหรับผม ผมรู้สึกรักในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ใส่ใจ หรืออะไรบางอย่างที่คนอื่นมักจะมองข้าม เป็นเวลาเกือบปีที่ผมทั้งโทรหา สอบถาม พูดคุย ขอร้องเพื่อหาคนเข้าร่วมทีม ผมคงต้องทำให้พวกเขารำคาญมากแน่ๆ เพราะว่าในปีต่อมาผมได้ทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด หนึ่งปีต่อมาขณะที่เดินทางไปดูงานที่อิตาลีสิ่งที่ผมเห็นคือการดื่มกาแฟของคนที่นี่ช่างแตกต่างจากที่อเมริกาโดยสิ้นเชิงคนอิตาลีจะนั่งและเพลิดเพลินไปกับการจิบกาแฟซึ่งทำให้กาแฟเป็นมากกว่าแค่เครื่องดื่มแต่มันยังแสดงถึงความสัมพันธ์ของคนที่นี่กับกาแฟด้วยที่อิตาลีร้านกาแฟจะเป็นสถานที่ที่ผู้คนมาพบปะพูดคุยกันค่อยๆละเมียดชิมและชื่นชมกาแฟชั้นยอดที่ส่งกลิ่นหอมกรุ่นจากแก้วในตอนนั้นผมคิดขึ้นมาว่านี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการซึ่งเป็นครั้งที่สองแล้วที่ผมได้ไอเดียเจ๋งๆขึ้นมาผมไม่รอช้าผมเล่าไอเดียที่คิดให้เจ้าของร้านฟังแต่พวกเขาตั้งมั่นกับสิ่งที่เขาทำอยู่คือขายแค่เมล็ดกาแฟและอุปกรณ์ไม่ได้อยากขายกาแฟเป็นแก้วๆแต่ผมก็ไม่ได้คิดจะว่าอะไรเขาหรอกนะเพราะชาวอเมริกันสมัยนั้นก็คงยังไม่รู้จักหรอกว่าลาเต้คืออะไร ผมจึงตัดสินใจทำร้านกาแฟของตัวเองขึ้นมาแต่ความท้าทายก็คือผมต้องมีเงิน หนึ่งจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐภายในหนึ่งปีผมติดต่อคนถึงสองร้อยสี่สิบสองคนและสองร้อยสิบเจ็ดคนปฏิเสธผมหรือก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะพวกเขาบอกกับผมว่ามันไม่คุ้มเงินหรอกแล้วก็ไอเดียนี้ไม่ work มันทำให้ผมหมดกำลังใจและกลับมาทบทวนความคิดตัวเองใหม่แต่การที่ผมเติบโตขึ้นมาอย่างยากจนทำให้ผมไม่ได้มองหากำไรหรือเงินล้านเพียงเท่านั้นแต่ผมได้ไล่ตามความฝันจนทำให้มันเป็นความจริงผมไม่ได้มีเงินถึง หนึ่งจุดหก ล้านเหรียญแต่ผมก็ได้เป็นเจ้าของร้านกาแฟที่ชื่อว่า Il Giornale หรือแปลว่าการเดินทางผมทำหลายๆอย่างอย่างผิดพลาดผมได้เรียนรู้อย่างรวดเร็วและกลับมาเริ่มต้นใหม่จนกระทั่งผมทำยอดขายได้ถึงครึ่งล้านซึ่งทำให้ผมขยับไปใกล้จุดหมายของผมเพิ่มอีกหนึ่งก้าวแต่ก็ยังมีบางอย่างที่หายไป จำร้านนั้นได้ไหมร้านที่ผมเคยทำงานด้วยหลังจากนั้นไม่นานเจ้าของทั้งสองก็ตัดสินใจขายกิจการซึ่งผมมีความหลังกับร้านนั้นเยอะมากจนไม่อยากจะปล่อยมันไปในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ผมจึงได้ขอซื้อกิจการร้านนั้นหกสาขาได้ในราคา สามจุดแปด ล้านเหรียญและนำมาควบรวมกับร้านของผมทำให้ผมกลายเป็นประธานบริหาร Starbucks Coffee Company คุณได้ยินถูกแล้วล่ะ Starbucks คือร้านกาแฟร้านที่ผมเดินเข้าไปทำงานและตอนนี้ก็ได้กลายมาเป็นของผมแล้วถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ Starbucks แบบที่คุณรู้จักในตอนนี้ก็ตามพอหลายปีผ่านไปผมได้เปลี่ยนมันให้กลายเป็นมากกว่าร้านเครื่องดื่มที่ที่ทำให้ผมนึกถึงตอนที่ใครๆบอกว่าไอเดียนี้มันโง่แย่มากหรือแม้กระทั่งมันไม่ work จนตอนนี้ร้านได้เติบโตเกินกว่าจะเป็นร้านสำหรับจิบเครื่องดื่มแก้วโปรดแต่ยังเป็นสถานที่สำหรับเรียนรู้สังสรรค์และเป็นที่ที่คุณรู้สึกอบอุ่นสะดวกสบาย ปัจจุบันมีร้าน Starbucks อยู่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ร้านใน เจ็ดสิบห้า ประเทศและมีพนักงานกว่า สามแสน คนแต่นี่ยังไม่ใช่ความสำเร็จสำหรับผมผมรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่อผมสามารถให้สิ่งต่างๆกับพนักงานได้หรือที่เรียกผมว่าเป็น partner ไม่ว่าจะเป็นโบนัสประกันสังคมประกันสุขภาพแผนหลังเกษียณไปจนถึงค่าเล่าเรียนสำหรับ partner ทุกคนพ่อของผมเสียไปก่อนที่จะเห็นสิ่งที่ผมทำแต่ผมคิดว่าเขาต้องภูมิใจแน่ๆที่ Starbucks ได้ให้โอกาสคนทำงานด้วยสวัสดิการดีๆแบบที่เขาไม่เคยได้รับ ไม่ครับ ผมไม่ใช่เจ้าของอย่างแท้จริงของ Starbucks Coffee Company แต่ผมมีเป้าหมายที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนกับกาแฟ และผมก็ได้สร้าง Starbucks แบบที่คุณรู้จักในทุกวันนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ผมได้สร้างบริษัทที่พ่อผมไม่เคยได้ทำ บริษัทที่ปฏิบัติต่อพนักงานอย่างมีศักดิ์ศรีและมีสวัสดิการอย่างเหมาะสม ผมไม่ได้สร้างบริษัทนี้ขึ้นเพื่อกำไร หรือเพื่อที่จะร่ำรวย ผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือคน และผมก็ทำสำเร็จ นี่แหละคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของผม และชื่อของผมก็คือ Howard Schultz จากคนที่ยากจนจนมีเงินมากมาย กลายมาเป็นผู้สร้างสรรค์ Starbucks Coffee Company ให้เป็นหนึ่งแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในโลก